แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องของมะเร็งปากมดลูก HPV ที่เดี๋ยวนี้พูดกันเยอะมากๆแล้วหลายๆคนก็ตกอกตกใจกันไปใหญ่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะนายแพทย์บุญแสงวุฒิพันธ์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาวะการมีบุตรยากและผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหน่วยครับ
HPV คือใครคะ
ครับในปัจจุบันเนี่ยเรามีการพิสูจน์แน่ชัดแล้วว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากเชื้อ HPV เชื้อ HPV นี่นะครับก็คือจะเป็นเชื้อที่ติดบริเวณผิวของร่างกายไม่ได้เข้ากระแสเลือดนะครับ
อ๋อ
95% เนี่ยจะติดต่อกันโดยมีเพศสัมพันธ์ 5% จะติดต่อกันโดย ผิวหนังที่สัมผัสกันนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าร่างกายเราเนี่ยนะครับเมื่อได้รับเชื้อตัวนี้แล้วเนี่ยร่างกายสามารถกำจัดออกไปมากกว่า 90% เหลืออีกไม่ถึง
อ๋อ
10% นะครับที่สามารถ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่เซลล์ปากมดลูกแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นมะเร็งปากมดลูกใช้เวลาเกือบ10 ปีนะครับ
โอ้โหฟังแล้วค่อยสบายใจขึ้นเยอะเลยคุณหมอคะแสดงว่าพวกเราที่เป็นผู้หญิงโดยทั่วๆไปสามารถกำจัดได้อยู่แล้ว
ครับครับ ครับ ครับ
ทีนี้เราจะมีตัวบอกไหมคะคุณหมอว่าจะกำจัดได้หรือไม่ได้
ครับตอนนี้อาการเช็คมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะครับก็สามารถนำเซลล์นะครับไปดูว่าเซลล์นั้นผิดปกติไหมขณะเดียวกันก็สามารถเอาเซลล์นั้นไปพิสูจน์ว่ามีเชื้อ
อืม
HPV หรือเปล่านะครับ HPV ที่ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะเป็น HPV ที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูงนะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยการที่ตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกปีนะครับนอกจากจะตรวจว่ามีเซลล์ผิดปกติหรือเปล่านะครับเมื่อตรวจพบว่ามีเซลล์ผิดปกติการรักษาเริ่มแรกก็จะได้ให้ผล 100% เลยนะครับว่าไม่กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับและสามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติ
อ๋อ อ๋อค่ะ ในเรื่องของความเสี่ยงสูงทราบไปแล้วความเสี่ยงต่ำนี่ยังไงคะ
ครับ ครับ จะเป็นโรคเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่งที่เป็นโรคหงอนไก่แต่อันนี้นี่ไม่เปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับ
จากเชื้อ HPV เนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับนะครับ
อ๋อนี่คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำ
ใช่ครับ
เราจะมีวิธีการป้องกันได้บ้างไหมคะคุณหมอ
ครับ วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือพยายามมีคู่นอนให้น้อยที่สุดนะครับอันที่สองก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่สมบุกสมบัน นะครับเช่นการสูบบุหรี่อะไรต่างๆก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ได้รับ
ค่ะ
HPV ได้มากขึ้นและเป็นมะเร็งปากมดลูกได้มากขึ้นเช่นเดียวกันตอนนี้ในปัจจุบันนี้ก็มีเทคโนโลยีนะครับก็คือว่าเราสามารถ
ค่ะ
ฉีดวัคซีน HPV
อ๋อค่ะ
คนไข้ก็จะ ท่านสตรีก็จะมีภูมิต้านทาน ต่อเชื้อ HPV ตัวนี้นะครับในปัจจุบันวัคซีนที่ผลิตอยู่เนี่ยก็จะป้องกันเบอร์ 16 และเบอร์ 18 ได้ถึง 70% ฉะนั้นถ้าสตรีที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วป้องกันแล้วก็จริงก็ยังคงจะต้องมาเช็คมะเร็งปากมดลูกเพราะยังเหลืออีก
ค่ะ
30% ที่ต้องดูแลนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูว่าวัคซีนนี้เขาฉีดกันยังไง
ปกติเราจะฉีดสัก3เข็มนะครับพอฉีด3เข็มใช้เวลาประมาณ6เดือนนะครับพอเดือนที่7ก็จะมีภูมิในการที่จะป้องกันได้เต็มที่นะครับภูมินี้ก็จะอยู่ประมาณ5ปี
ทีนี้การฉีดเนี่ยนะคะคุณหมอคะอายุที่เหมาะแก่การฉีด
ถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือควรจะฉีดก่อนที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อก็คือ
อ๋อคือก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์อ๋อ
ใช่ครับนะครับ มีหลายประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็เริ่มฉีดเมื่อเด็กอายุน้อยๆนะครับของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายอายุ9ขวบ11ขวบอะไรนี้ก็แนะนำมาฉีดแล้ว
สมมติคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
ครับ
นะคะก็มาฉีดได้เลยถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ตาม
เพราะยินดีครับไม่มีปัญหาครับแล้วผลการตอบสนองภูมิต่างๆก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วแต่ไม่ตรวจพบเชื้อนี้จะมาฉีดได้ไหมคะ
ถ้าเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยอยากจะให้รับคำปรึกษาจากสูตินรีแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่นะครับว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงและผลการรักษาการฉีดวัคซีนแล้วเป็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการป้องกันนะครับ
อ๋อคุณผู้ชมคะหลายๆครั้งที่หนุ่ยเรียนคุณผู้ชมว่าเมื่อมีข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพออกมาโรคร้ายๆต่างๆออกมาเรามักจะตกอกตกใจกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วขอให้ตั้งสติค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็พูดคุยนะคะกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหมือนกับที่หนุ่ยได้นำมามอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับนายแพทย์บุญแสงวุฒิพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาวะการมีบุตรยากและผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชค่ะขอบพระคุณคุณหมอบุญแสงค่ะ
ครับครับ ครับ ยินดีครับคุณหนุ่ยครับสวัสดีครับ
ฟังคุณหมอวันนี้นะคะในรายการแล้วก็หายใจทั่วท้องค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่ายังมีคำถามที่อยากจะพูดคุยกับคุณหมอหรือว่าอยากจะฟังให้ลึกกว่านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมาที่โรงพยาบาลสมิติเวชก็ได้ค่ะวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม
ครับ
เขาจะมีการพูดคุยกันในเรื่อง HPV และมะเร็งปากมดลูกโทรมาลงทะเบียนกันสักนิดนึงนะคะที่ 027118000 นะคะวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมค่ะคุณหมอก็มาให้ความรู้ในวันนั้นด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราไปพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้า
ครับครับ
Good Care มาดูแลชีวิตคุณค่ะ
Love and Care ด้วยรักและห่วงใย